อ่ะบริการเลย
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นเรามาดูกัน
สวัสดี เสียง ทิ้งพอแล้วสัตว์ เอาบริการ
3 2 1ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนสู่เกมอะไรอะ
ครับ
Car Machine Simulator 2014
Simulator เป็นเกมที่แบบ น่าจะเป็นเกมสร้างรถออกแบบรถผมโบ๊ทสตีฟแฟมิลี่วันนี้มาบ้านน้องแม็ก
เขามาบุกบ้านเล่นนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณเกมจากพี่โบ๊ทแอลด้วยนะครับ ขโมยเข้ามานะครับบิกอิน
มาดูว่าการสร้างรถแม่งจะเป็นยังไง
เนาะไม่ต้องสร้างโปรไฟล์ด้วยนะครับ
สร้างโปรไฟล์ก่อน
กระตุกมาก
แม็กซี่เก
เกย์มันไม่มีเกย์ดิอย่าไม่มีเกย์
TH มาดูกัน
save นะครับโอเค
เราจะมาดูกันว่าการออกแบบรถแม่งจะห่วยขนาดไหนเกมนี้ไม่เคยเล่นเลยว่าซื้อมาไม่เคยเล่นเลย
เอาแบบไหนอะ เอาไหนอะ
อันไหนก่อนเอาไปเลย มันแข่งเหรอ มัน simulator อ่ะ
ไม่รู้ดิมัน
โอ้ยแดดแม่งแรงครับ
ดูในกล้องแล้วแบบ
แดดแม่งส่องโอเคมาแล้วเว้ย สอน
สุดยอดถึงความหน่วง WASD ไม่เกี่ยวหรอกปล่อยมันไปโอ้โห จะบอกนะว่าเป็นคนนั่นไง
นั่นไงเป็นคน
ต้องมาสร้างรถทีนะ
ชิบหาย
แล้ว มีอะไรบ้างโอ้
ว่าวันนี้มึงก็ประกอบไม่เสร็จอ่ะ
ประกอบไม่เสร็จหรอ มันต้องอะไรอะไร
เอา part แรกก่อน part แรกก่อน
โอ้ ภาพมันจะสวยไปไหน
ภาพมันสวยจนแบบคอมมันกระตุกเลย
ฮัลโหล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 ทำยังไง อ๋อเปิดวิทยุต้องเปิดด้วยเหรอ โอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวเราติดตาม part หน้าครับ ว่าเราจะทำมันเสร็จหรือเปล่า
มันไม่เสร็จหรอก
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น teaser ให้ดูไงว่าอย่าลืมมาติดตามช่องน้องแม็ก
โอ้
นะครับก็
ไม่เสร็จหรอกไม่เสร็จหรอก
เราจะ มาดูกันใน part หน้าอันนี้คือเขาเรียกว่า อันนี้ part ศูนย์เลยแล้วกันชื่อตั้งชื่อว่า part ศูนย์เลยนะ
ศูนย์เลยเหรอ
เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาคอมผมมาแล้วกันครับก็นี่คือ part ศูนย์นะครับคือ รอบหน้าเราจะมาดูครับว่าน้องแม็กจะสร้างไอ้รถคันนี้เสร็จหรือเปล่า
เสียใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียใจมาก
สวัสดีสวัสดีคนดูสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อชม part แรกในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ผัดแรก